เรียนออนไลน์ยังไงให้ได้ประสิทธิภาพดีคะ คุณพ่อคุณแม่เคยเจอปัญหานี้ไหมคะ ที่ลูกนั่งเรียนออนไลน์ได้แป๊บเดียวเองก็วิ่งไปทางนู้นวิ่งไปทางนี้นะคะ อาจจะดูเหมือนลูกเราเนี่ยมีช่วงความสนใจสั้นหรือว่าช่วงสมาธิเขาสั้นเนาะ แต่ทำไมตอนที่ไปโรงเรียนเนี่ยถึงไม่เป็นคะ สมาธิของลูกเราตอนที่ลูกเราไปโรงเรียนก็เหมือนเด็กปกติทั่วไป มาเจอปัญหาในช่วงยุคโควิดออนไลน์ตอนนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าลูกเราเนี่ยค่ะ เก็บสะสมพลังงานไว้ในตัวมากเลย ลองนึกภาพนะคะ ตอนที่ลูกเราไปโรงเรียนเนาะ เช้าก่อนเข้าแถวหรือว่ากลางวันตอนพักเนี่ย ลูกเราได้วิ่งได้ออกกำลังกายเล่นกับเพื่อน หรือว่าเล่นสนามเด็กเล่น เป็นการปลดปล่อยพลังงานออกมาค่ะ พอถึงชั่วโมงการเรียนถัดไปเขาก็มีสมาธิมากขึ้น แล้วก็จดจ่อมากขึ้น แต่พอมาอยู่ที่บ้านในยุคโควิดตอนนี้ค่ะ ไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะ ลูกเราก็จะนั่งเฉยๆ เล่นหน้าจอเนาะ นั่งอยู่หน้าจอเล่นโทรศัพท์ หรือนั่งเรียนออนไลน์ทั้งวันเลยนะคะ ทำให้ลูกเนี่ยเก็บสะสมพลังงาน แล้วก็ไม่ได้สลายพลังงานเลยค่ะ งั้นเราจะทำยังไงดีนะคะ ก็คือ เรานะคะควรที่จะให้ลูกเนี่ยได้ออกกำลังกายหรือว่าออกแรงค่ะ อย่างเช่นนะคะ การช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยกสิ่งของต่างๆ ยกตะกร้าผ้านะคะ หรือว่าจะเป็นการทำความสะอาดบ้านถูบ้านนะคะ หรือให้ปั่นจักรยานหน้าบ้านก็ได้ค่ะ ในช่วงโควิดที่ไปไหนไกลไม่ได้เนาะ หรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะยกขาลูกขึ้นให้ลูกเดินไถนาในบ้านนะคะ สัก สิบถึงสิบห้า รอบ เพื่อสลายพลังงานออกมาค่ะ หรือจะเป็นการเล่นเกมเล่นชักเขย่อกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะ หรืองัดข้อกันก็ได้นับเป็นการออกแรงนะคะ เพื่อปลดปล่อยพลังงานออกมา ควรจะทำก่อนที่ลูกไปนั่งเรียนออนไลน์ค่ะ แล้วประสิทธิภาพทางด้านการเรียนออนไลน์ก็จะมีเพิ่มมากขึ้น ลูกจะสามารถคงสมาธิได้ยาวนานมากขึ้นค่ะ
ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณครูใบเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้าค่ะ